สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Iron 1200 รถปี 2019 นะคะ ตัวรถค่ะเป็นสีแดง Twisted Cherry นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 17,348 กิโลเมตรค่ะ สำหรับ Harley Davidson SPORTSTER Iron 1200 นะคะ สเปคของตัวรถค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2019 สเปค MLY นะคะ Factory HDMC Thailand เครื่องยนต์ตัวเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ 1,202 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ V-Twin ค่ะ ตัวรถนะคะเป็นสีแดงเลือดนกค่ะ แดงเลือดหมูเลยนะคะ เป็นแดงมะเหมี่ยวเลยค่ะ มีชื่อสีว่า Twisted Cherry น้องเชอรี่ซ่านะคะ สวยงามเลยค่ะ สีสวย ลวดลายสวยด้วยสำหรับของแต่งค่ะ ท่อนะคะเป็น Vance & Hines 2 ออก 1 แบบนี้ค่ะ เสียงก็จะไม่ลั่นมากนะคะ จะนุ่มกว่าตัว Short Shot นะคะ ชุดโม่ง Clyb Style ค่ะ แฮนด์กระเช้าสูง 12 นิ้วกำลังดีเลยขี่ทางไกลนั่งสบายๆนะคะ เบาะตอนเดียวยาวเป็นของ HD ค่ะ Sissy Bar หรือว่าพิงหลังคนซ้อนเป็นของ HD พักเท้าคนซ้อน HD เช่นเดียวกัน แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ยางเป็นยางใหม่ค่ะ เป็นยาง Michelin Commander III นะคะ ยางยังใหม่หนวดยังอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ เนียนกริบเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ลูกค้าถามหา Iron นะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ 1,200 ซีซี น้องแดงมะเหมี่ยว สวยมาก นี่ค่ะดูลวดลายใกล้ๆนะคะ เป็นลวดลายสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย ปุ่มประกับนะคะ นี่ค่ะ หัวน็อตเนียนๆทุกจุดค่ะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกเนียนกริบนะคะ กระจกเป็น HD โลโก้ HD อยู่ตรงด้านนี้นะ ยางใหม่ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ ลูกค้าที่สนใจนะคะ อ่านรายละเอียดใน description ด้านล่างค่ะ เบอร์โทรกับ LINE นะคะ อยู่ใน description หมดแล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจโทรหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ